ทำยังไงดีเราก็เพียงแค่แกะมันออกแค่นี้เองค่ะ
สวัสดีครับ ผมบูม TheBoom วันนี้เราอยู่กันที่เซ็นทรัลเฟสติวัลหาดใหญ่
ทำให้คุณเนี่ย
เจอกับรีวิวคันนี้ครับ
เพิ่มพื้นที่การใช้สอยเสร็จเรียบร้อยอยากจะเลยทำกิจกรรมที่ตัวเองชื่นชอบบางคนชอบปั่นจักรยาน
นี่คือ MG HS PHEV หรือชื่อเต็มๆก็คือ MG
เอาจักรยานใส่หลังรถไป
HS Plug-in Hybrid Electric Vehicle
เลยค่ะ บางคนชอบเล่นแบบ wakeboard
รถยนต์ Plug-in Hybrid รุ่นแรกของ MG ครับ
เอาแผ่น wakeboard ใส่เข้าไปเลยค่ะตอบสนองและก็ตอบ
ไฟหน้าของเจ้า MG HS PHEV ตัวนี้เป็นแบบ Full LED ครับ
โจทย์ไลฟ์สไตล์ของทุกทุกท่านอย่างแน่นอน ค่ะเขามาพร้อมกับหน้าจอนะคะที่เป็นระบบสัมผัสหรือว่าระบบทัชสกรีนขนาดใหญ่ถึงสิบนิ้วหน้าจอตรง
ตรงนี้จะเป็นไฟหน้าแล้วก็ตรงนี้จะเป็นไฟ Daytime Running Light บวกกับ ไฟเลี้ยวที่เป็น Sequential Light ไฟตัดหมอกแบบ
นี้ ดูเป็นแบบมุม bird eye view ได้
แอล อี ดีเช่นเดียวกันนะครับ
ดู
ด้านหน้ายังมีกล้อง นั่นหมายความว่ารถคันนี้
ได้เพียงแค่ใช้ปลายนิ้วสัมผัสเช่นเดียวกัน
มีระบบกล้องมองรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศานะครับ ด้านล่างป้ายทะเบียนอันนี้เป็นระบบ
ได้แล้วก็ยังมีปุ่มนะคะที่เรียกว่าเป็นปุ่มดอกจันที่คุณโทรเข้าเบอร์
ความปลอดภัยนะครับ เช่น Adaptive Cruise Control นะครับ
call center ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมง
ก็จะอยู่ตรง
อยากจะโทรไปหาการใช้งานทาง
แผ่นอันนี้ล้อของ MG เอชเอสคันนี้นะครับ
ด้านของปุ่มดอกจันบนพวงมาลัยตรงนี้ยังขอความช่วยเหลือฉุกเฉินได้ตลอด
เป็นล้อขนาดสิบแปดนิ้วและด้วยยางสองสามห้า
ยี่สิบสี่ชั่วโมงด้วย
ห้าสิบ อาร์สิบแปดนะครับ
บางท่านค่ะเวลาพวงมาลัยไปเลยค่ะ
มาต่อกันที่กระจกมองข้างนะครับกระจกมองข้างคันนี้มี
ก็สามารถทำให้คุณเนี่ยติดต่อขอความช่วยเหลือกับ call center ได้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมง
กล้องซ่อนอยู่ ที่ตรงนี้นะครับ
หรืออันนี้เจ๋งมากชอบมากๆบางการเพื่อทำการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องแต่ไม่ว่าง
ระบบมือจับประตูคันนี้เป็นระบบ keyless นะครับนั่นหมายความว่า คุณพกกุญแจไว้กับตัวแล้วคุณก็ใช้ปุ่มตรงนี้นะครับในการปลดล็อกล็อกล็อกรถนะครับ
หรือบางคนเนี่ยครอบครัว วันหยุดบางทีต้องไปประชุมที่ทำงานอีกไม่มีเวลาเลยเวลายุ่งมากๆทำยังไงดีมาดูกัน
สะดวกสบายมากๆครับ เป็นระบบพับเบาะแบบหกสิบสี่สิบนะครับ
เสียงภาษาเป็นเทคโนโลยีแบบเอ ไอ นะคะนั่นก็คือจะมีการเรียนรู้แล้วก็จดจำคำสั่งการ
หกสิบก็คือชิ้นนี้ สี่สิบก็คือชิ้นที่พับอยู่นะครับ
ยิ่งคุณพูดคุยกับทำให้ต่อไปในอนาคตค่ะคุณ
เดี๋ยวเราไปดูช่องเก็บสัมภาระด้านท้ายกัน
ง่ายๆเลยค่ะทุกๆคำสั่งการด้วยเสียงภาษาไทยนะคะ
อ่าอันนี้เป็น
คุณจะต้องใช้ keyword ขึ้นมาค่ะคำว่า
ช่องเก็บสัมภาระด้านท้ายนะครับ
hello MG
ก็
MG จะทำการตอบกลับมาค่ะว่า hello
จะมี ม่านบังสายตามาให้อันนี้นะครับ
นั่นคือเขาพร้อมที่จะรับคำสั่งการแล้ว คุณก็สั่งเลยค่ะ
อ่าเดี๋ยวเจ้าหน้าที่ถอด
hello MG เปิดส
ถอดออกได้นะครับ อันนี้เป็น
หรือว่า hello MG เปิดกระจก
หัวชาร์จ
hello MG เปลี่ยนคลื่นวิทยุ
ของระบบ Plug-in Hybrid นะครับ ซึ่ง
หรือ hello MG ค้นหาสถานที่ที่คุณต้องการ
การชาร์จของระบบ Plug-in Hybrid ของ MG เอช เอสคันนี้นะครับจะอยู่ที่
ซึ่งแน่นอนเลยค่ะถ้าเป็นเมื่อก่อนนะ เวลาที่เราต้องการจะ
ฝา ด้านขวานะครับก็คือฝั่งเดียวกับคนขับ
หาทางด้านของสถานที่ต่างๆโดยผ่าน map หรือว่า Navigator เนี่ย
วิธีเปิดก็คือกดลงไปเลยครับ
คุณต้องทำยังไงคะ ยื่นมือไปค่ะแล้วก็กดทีละตัวอักษรบางทีเนี่ยมันยาวมากกว่าเราจะ
แล้วก็จะมีแบบนี้นะครับ จะมีจุดกันน้ำเอาไว้ชั้นหนึ่งแล้วก็คุณแค่ดึงออกมา
กดหมดนะคะโอ้โหมันยาวเหลือเกินตอนนี้ง่ายๆเลยค่ะ
อันนี้ก็คือ ช่องชาร์จไฟนะครับ
Hello
อันนี้เป็นฝาถังน้ำมันนะครับ
ตรงนี้ค่ะ คุณตรวจเช็คสภาพได้ไกลอีกกี่กิโล
อ่ารถคันนี้ไม่มียางอะไหล่มาให้นะครับ
แบตเตอรี่ของเจ้ารถคันนี้นะคะเหลือกี่เปอร์เซ็นต์และสามารถวิ่งได้ไกลอีกกี่กิโล
แต่จะมี
รวมถึงยังค้นหาสถานีนะคะในการเติมใกล้ที่สุดได้ด้วย
อันนี้เป็น ชุดระบายความร้อนของแบตเตอรี่ ซึ่งระบายความร้อนแบบน้ำนะครับ
หรือว่าบางคนค่ะ
แล้วก็อันนี้เป็นซับวูเฟอร์ของ Bose
อยากจะทำการตรวจดูนะคะว่าเจ้ารถคันนี้เนี่ยเขาจอดอยู่ตรงไหน
แล้วก็อันนี้เป็นอุปกรณ์ซ่อมปะยาง
คุณก็สามารถตรวจเช็คได้เช่นเดียวกัน ล็อกรถปลดล็อกรถโดยผ่านแอปพลิเคชันได้
อันนี้เป็นแบตเตอรี่ของรถนะครับ ไม่เกี่ยวกับระบบไฮบริด
แล้วก็ยังทำการเปิดแอร์ก่อนที่คุณจะขึ้นรถได้ด้วยได้พูดไปทั้งหมดตรงนี้เรียนเชิญทุกท่านค่ะสามารถมาทำการลงทะเบียนกันได้นะคะ
การเปิดปิดฝาท้ายนะครับก็สามารถเปิดปิดได้ด้วยระบบไฟฟ้าครับ
ไม่เสียค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้น ใครที่สนใจลงทะเบียนกันได้เลยค่ะ ตั้งแต่เวลานี้จนถึงเวลา หกโมงเย็น และวันนี้เป็นวันสุดท้ายแล้วนะสำหรับกิจกรรมดีๆแบบนี้รวมถึงโปรโมชั่น
ถือว่าทำงานช้าอยู่นิดนึง
ท่านใดสนใจแล้วถ้าเกิดบอกว่าการขับขี่เนี่ยมันดีมากการใช้
เดี๋ยวผมจะทดสอบให้ดูว่ามี Jam Protection หรือเปล่า
งานกับเทคโนโลยี iSmart มันก็แบบเจ๋งมากๆเลย อยากจะทำการวางเงินจองค่ะ เรามีโปรโมชั่นกับการวางเงินจองให้กับคุณลูกค้าด้วยนะ
อ่าเรามาดูระบบ Jam Protection กันนะครับ
วางเงินจองได้ค่ะ เริ่มต้น หนึ่งพัน บาทเท่านั้น แต่สำหรับท่านใดสะดวกที่จะทำการวางเงินจอง ห้าพัน บาท
อ่า
คุณจะได้รับ gift voucher มูลค่า สามพัน บาทกลับบ้านไปด้วยนั่นเองค่ะ คราวนี้นะคะเรามาดูกันกับโปรโมชั่นโดยรวมอื่นๆ
ถือว่าทำงานเร็วแต่ก็
ต้องบอกเลยนะคะว่าบางรุ่นเนี่ยคุณสามารถออกรถได้ค่ะด้วยเงินเพียงแค่ศูนย์บาท
ถ้าหนีบจริงๆก็เจ็บอยู่พอสมควรนะครับ
บางรุ่นค่ะคุณสามารถที่จะได้รับนะคะในเรื่องของดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ยาวนานถึง สี่ ปี บางรุ่นค่ะมีส่วนลดให้คุณนะคะรวมถึงบางรุ่นก็ยังมีทางด้านของการมอบให้
ฝาปิดค่อนข้างช้า มากๆอ่ะเดี๋ยวเรามาดู ที่เบาะคนขับกันนะครับ
แต่สนใจลองเข้ามาพูดคุยได้กับ
อ่า ตอนนี้เราอยู่ในรถกันแล้วนะครับ ที่มือจับประตูนะครับ มือจับประตู เป็น central lock ตรงนี้นะครับ แล้วก็มี ระบบ เปิดปิด กระจกอัตโนมัติไฟฟ้านะครับ อย่างที่บอกไปนะครับ เครื่องเสียงของ MG HS PHEV คันนี้เป็นเครื่องเสียงของ Bose รอบทิศทางรอบคันเลยนะครับ ก็เมื่อกี้มีซับวูเฟอร์ทางด้านหลังด้วยนะครับ ด้านหน้าของเราตรงนี้เป็น
แต่สำหรับรอบนี้นะคะหมดหน้าที่แล้วค่ะเจอกันได้ใหม่นะคะในรอบหน้าสวัสดีค่ะ
หน้าจอ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แสดงผลการขับขี่ทุกอย่างเลย พวงมาลัยก็หน้าตาประมาณนี้นะครับ เป็น สามก้านท้ายตัดทรงสปอร์ต ปุ่มด้านซ้ายนะครับ ก็เป็นระบบ Infotainment ด้านขวาก็ควบคุมจอด้านหน้าคนขับนะครับ แล้วก็มีปุ่ม Super Sport ตัวนี้ทางเจ้าหน้าที่ MG แจ้งว่าเป็น ระบบที่บูสต์เครื่องยนต์ให้ทำงานแรงยิ่งขึ้นกว่าเดิมนะครับ ที่พวงมาลัยอีกนิดนึงนะครับ พวงมาลัยตรงนี้ไม่ใช่ก้าน Paddle Shift นะครับ ทางเจ้าหน้าที่ MG บอกว่าเป็นระบบ Curve ซึ่งหมายความว่าเมื่อคุณถอนเท้าออกจากคันเร่ง ก็จะมีระบบปั่นไฟอัตโนมัติกลับเข้าไปในตัวแบตเตอรี่นะครับ ด้าน ขวาตรงนี้เป็นระบบปัดน้ำฝนตามมาตรฐานรถยุโรป อันนี้ก็เป็นปรับรถ Curve เหมือนกันนะครับ ด้านซ้ายก็เป็นกั้นไฟเลี้ยว ส่วนตรงนี้เป็นระบบช่วยเหลือการขับขี่นะครับ ทั้ง Lane Keeping ทั้ง Adaptive Cruise Control นะครับ ก็จะอยู่ที่ก้านตรงนี้นะครับ อืม ด้านบนตรงนี้ก็ อืม บุนุ่มมาให้อยู่ ถือว่าดีเลยนะครับ กล่องเก็บสัมภาระด้านหน้าก็ประมาณนี้นะครับ หน้าจอตรงนี้เป็นหน้าจอแสดงผลเกี่ยวกับระบบความบันเทิงนะครับ ขนาด สิบสอง นิ้วด้วยกันเป็นระบบทัชสกรีนนะครับ ถัดมาก็เป็นช่องแอร์นะครับ แอร์อันนี้เป็นแยกฝั่งซ้ายขวา Dual Zone นะครับ แล้วก็ยังมีแอร์ด้านหลังเดี๋ยวผมจะพาไปดูต่อไปนะครับ ถัดลงมาเป็นช่องเก็บของตรงนี้นะครับ ซึ่งเก็บของอะไรไม่ได้เลยนะครับ มี power outlet สิบสอง โวลต์มาให้ แล้วก็ ยู เอส บี สอง ช่องนะครับ ต่อมาเป็นเกียร์นะครับ เกียร์อันนี้ผมว่าสวย หน้าตาคล้ายๆกับ บี เอ็ม ดับเบิลยู นะครับ กดลงไปเป็น P Park นะครับ เลื่อนลงมา D ดันขึ้นไป N แล้วก็ดันขึ้นไปอีก step หนึ่งก็เป็น R reverse นะครับ ด้านซ้ายตรงนี้เป็นปุ่มเปิดปิดฝาท้ายไฟฟ้านะครับ แล้วก็อันนี้เป็นปุ่มกล้อง สามร้อยหกสิบ องศา เป็นไฟฉุกเฉินตรงนี้นะครับ แล้วก็โหมดการขับขี่ทั้งมีทั้งหมด ห้า โหมดนะครับ เนื่องด้วยเป็น Plug-in Hybrid นะครับ ก็คุณสามารถขับขี่เป็นระบบไฟฟ้าล้วนๆเลยได้นะครับ ถัดลงมาจากเกียร์นะครับ ก็เป็นระบบช่วยเหลือในการลงทางลาดชันนะครับ Hill Descent Control มีเบรกมือไฟฟ้าพร้อม Auto Brake Hold ให้นะครับ ถัดลงมานะครับ ก็จะเป็นช่อง เปิดออกมาก็สามารถใส่แก้วน้ำได้สองแก้วด้วยกัน แล้วก็มีช่องเก็บเหรียญเล็กๆตรงนี้อีกหนึ่งช่องนะครับ ที่พักแขนตรงกลางนะครับ สามารถเลื่อนเข้าเลื่อนออกได้ แล้วก็เปิดขึ้นมาก็จะเป็นช่องเก็บของขนาด เดี๋ยวผมใส่มือลงมาให้ดู ก็ประมาณนี้ครับ ลึกแค่นี้ แล้วก็ด้านในยังมีระบบทำความเย็นอีกด้วยนะครับ อ่า อันนี้คือช่องทำความเย็นนะครับ เรามาดูกันที่เบาะนะครับทุกคน เบาะเป็นเบาะหนังทรงสปอร์ต มี bucket seat ให้นิดหน่อย ปรับด้วยระบบไฟฟ้ามีทั้งหมด หก ทิศทางก็คือ เดินหน้าถอยหลัง เอนลงไป เอนขึ้นมา แล้วก็ปรับขึ้นปรับลงนะครับ ส่วนที่ดันศีรษะตรงนี้ผมคิดว่ามันดันศีรษะไปอยู่พอสมควรเลยนะครับ ใครที่ขับรถแล้วไม่ใช้ตรงนี้ก็คือขับออกมาแบบนี้ก็ไม่น่าจะมีปัญหา แต่ว่าถ้าใครชอบพิงตอนขับรถก็ผมว่าขับไกลๆก็มีเมื่อยอยู่พอตัวเหมือนกันนะครับ อันนี้จะเป็นแป้นคันเร่งกับแป้นเบรกนะครับ ก็ทรงสปอร์ตอยู่พอสมควรเลย เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันครับ อ่า ตอนนี้เราอยู่ที่ด้านหลังของตัวรถแล้วนะครับ ก็ถือว่าโอเคเลยนะครับ legroom เหลือเฟือนะครับ การนั่งก็ประมาณนี้ สะดวกสบายนั่งไกลๆไม่เมื่อย นะครับ ด้านหลังยังมีแอร์มาให้อีกสองตำแหน่งนะครับ พร้อมกับ ยู เอส บี อีกสองตำแหน่งก็คือตรงนี้ครับ อ่า นี่คือช่อง ยู เอส บี ด้านหลังนะครับ ด้านหลังสามารถนั่งได้ทั้งหมดห้าคนนะครับ ก็ ตรงนี้หนึ่ง ตรงนี้อีกหนึ่ง แล้วก็ที่ผมนั่งอีกหนึ่ง ส่วนตรงกลางก็จะเป็นที่พักแขนนะครับ ที่พักแขนก็จะมีช่องเก็บของมาให้ตรงนี้นะครับ พร้อมกับที่วางแก้วน้ำกดปุ่มตรงนี้ นี่ เป็นไง เป็นไง smooth อยู่พอสมควร เครื่องยนต์ของ MG นะครับ เป็นเครื่องยนต์เบนซิน สี่ สูบ Double โอ เอช Camshaft สิบหก วาล์วนะครับ ให้แรงม้าสูงสุดที่ หนึ่งร้อยหกสิบสอง แรงม้า แรงบิดสูงสุดที่ สองร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร อันนี้เฉพาะเครื่องยนต์นะครับ ส่วนมอเตอร์ไฟฟ้านะครับ มอเตอร์ไฟฟ้า จะให้กำลังสูงสุดที่ หนึ่งร้อยสิบสอง แรงม้า แรงบิด สองร้อยสามสิบ นิวตันเมตรนะครับ เมื่อเครื่องยนต์กับระบบไฟฟ้าทำงานร่วมกันก็จะได้แรงม้ารวมทั้งหมด สองร้อยแปดสิบสี่ แรงม้า แรงบิดทั้งหมด สี่ร้อยแปดสิบ นิวตันเมตรนะครับ แบตเตอรี่ของระบบไฮบริดคันนี้เป็น ลิเธียมไอออนนะครับ ความจุของแบตเตอรี่ ก็คือ สิบหกจุดหก กิโลวัตต์อาวนะครับ อ่า เดี๋ยวเรารอไปขับขี่กันนะครับ จะได้รับรู้ว่า Plug-in Hybrid ของ MG เป็นอย่างไร
ก่อนอื่นต้องขออภัยคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ตอนออกไปทดลองขับ ปรากฏว่ากล้องแบตหมดซะงั้น เลยไม่ได้ถ่ายช่วงทดลองขับมาให้ชมกัน แต่เดี๋ยวผมจะเล่าความรู้สึกตอนออกไปทดลองขับให้คุณผู้ชมเองครับ ผมต้องขอบอกรายละเอียดเกี่ยวกับตัวรถเพิ่มเติมอีกนิดนึงนะครับ MG HS PHEV คันนี้สามารถวิ่งได้ด้วยโหมด อี วี อย่างเดียวได้ถึง หกสิบเจ็ด กิโลเมตร และมีอัตราการสิ้นเปลืองอยู่ที่ หกสิบห้า กิโลเมตรต่อลิตร อีกหนึ่งอุปกรณ์หนึ่งที่ผมลืมบอกไปนั่นก็คือ MG HS PHEV คันนี้มีหลังคาแบบ Panoramic Sunroof พร้อมม่านบังแดด ซึ่งครอบคลุมไปถึงผู้โดยสารตอนหลัง แต่สามารถเปิดได้แค่ตอนหน้าเท่านั้นนะครับ และระบบไฮไลท์ของ MG นั่นก็คือระบบ iSmart ที่สามารถออกคำสั่งตัวรถได้ด้วยเสียงครับ เอาล่ะ เริ่มต้นที่การขับขี่ก่อน เนื่องจากเป็นการทดลองขับในช่วงสั้นๆ ภายในตัวเมือง สิ่งแรกที่สัมผัสได้นั่นก็คือพวงมาลัยค่อนข้างเบาครับ เนื่องจากเป็นพวงมาลัยไฟฟ้า และช่วงล่างค่อนข้างนุ่ม ไม่ค่อยรู้สึกถึงแรงสะเทือนจากพื้นถนน และลูกระนาดเท่าไหร่ ในช่วงถนนตรง ผมมีโอกาสกดคันเร่งนิดหน่อยครับ อัตราเร่งนั้นถือว่าทำได้ดีครับ เนื่องจากเป็นการขับในโหมด อี วี ดังนั้นจึงไม่มีการรอรอบแต่อย่างใด มาต่อกันที่การตัดต่อการส่งกำลังระหว่างเครื่องยนต์และมอเตอร์กันครับ ถือว่าทำได้เนียนมากครับ แทบไม่รู้สึกเลยหากไม่ดู Energy Flow ที่หน้าจอ ในส่วนของเบรกนั้น ระยะแป้นเบรกไม่สั้นไม่ยาวครับ ความรู้สึกถึงแรงเบรกนั้นค่อนข้างตามเท้า แต่ยังมีความรู้สึกถึงความเป็นไฮบริดอยู่พอสมควร เนื่องจากมีการใช้แรงหน่วงจากการเบรกไปหมุน generator ให้ส่งกระแสไฟกลับเข้าไปเก็บในแบตเตอรี่ครับ ในส่วนของระบบความปลอดภัยนั้นยังไม่ได้ทดลองอย่างครบถ้วน ที่สังเกตได้ก็คือระบบ Blind Spot Monitoring ส่วนตัวผมนั้นไม่ค่อยชอบครับ เนื่องจากสัญญาณไฟดันมาอยู่ในตัวรถซะงั้น ซึ่งโดยปกติแล้วมักจะอยู่ที่มุมของกระจกมองข้าง แบบนั้นน่าจะเหมาะกว่า และระบบ Lane Keeping Assist นั้นต้องเส้นถนนชัดมากๆนะครับ ถึงจะจับได้ และระบบจะทำงานเมื่อใช้ความเร็วในระดับหนึ่งครับ ในย่านความเร็วต่ำ ระบบจะไม่ทำงาน โดยรวมแล้วผมคิดว่า MG HS PHEV นั้นออกแบบมาเพื่อเป็นรถครอบครัวที่ใช้งานในเมืองเป็นหลัก เน้นความประหยัด ความนุ่มนวลในการขับขี่ MG HS PHEV เปิดราคาที่ หนึ่งล้านสามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท คุณผู้ชมที่สนใจสามารถติดต่อที่ศูนย์บริการ MG ได้ทั่วประเทศครับ แต่หากถามผมว่าหากต้องซื้อ เอส ยู วี ห้าที่นั่งสักคันหนึ่ง ผมจะซื้ออะไร ผมอาจจะจบที่ Mazda ซี เอ็กซ์ ไฟว์ ครับ ที่ผมไม่เลือก MG HS PHEV นั้นก็คือ หนึ่ง ผมไม่ชอบมาตรวัดรถยนต์ที่ไม่มีรอบเครื่องยนต์ครับ สอง ด้วยความที่ผมชอบขับรถ และชอบใช้ Paddle Shift เวลาเร่งแซงค่อนข้างบ่อย แต่ MG HS PHEV คันนี้ไม่มีมาให้ แถมยังเล่นเกียร์เองไม่ได้ ทั้งทั้งที่มีมาให้ถึง สิบ สปีด แยกเป็นของเครื่องยนต์ หก สปีด และของมอเตอร์ไฟฟ้าอีก สี่ สปีด สาม งานตกแต่งภายในของ Mazda นั้นมีความพรีเมียมมากกว่าครับ แต่ทั้งหมดทั้งมวลนี้ต้องขอทดลองขับทางยาวอีกครั้งหนึ่งจึงจะสรุปได้ โปรดติดตามได้โดยการกด Subscribe กดกระดิ่งรอไว้ได้เลยนะครับ โดยรวมแล้ว MG HS PHEV คันนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ หากมีข้อผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยคุณผู้ชมด้วยนะครับ มีอะไรแนะนำเพิ่มเติม หรือมีอะไรอยากพูดคุยกัน คอมเมนต์บอกไว้ได้เลยนะครับ ลาไปก่อนครับ ผมบูม TheBoom สวัสดีครับ